แล้วซะ
อุ๊ยตาย
มือหน้ามือในก่อน
รถมาส่งดินพอแล้วบ่น้องล่ะ
ยัง
โอ้ยังจักหลัง
เพิ่นก็ เราก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นว่าเหลือจักหลัง ฟังบ่คัก เพิ่นว่ากินข้าวพักเที่ยงก่อนเพิ่นว่า
โอ้แล้ว
อืม
แล้วรอบ
เพิ่นยังสิมาใหม่อีกเนาะ
รอบแลงน่าสิพอเพิ่นว่า
อ้าวเพิ่นเอามาส่งจักหลังเลยซะ
ก็ได้ประมาณหลายหลังเติบ
อืมโดยโดยก็มื้อนี้น่าจะแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดย
โดย
ก็คือเห็นทั้งกระเจ้าเนาะ น่าจะเดือนเดียวมั้งเนาะ
โดย
กระเจ้า
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เพิ่นก็มาบ่เมื่อวานนี้
มาบ่น้องอุทัย
มา
อืมก็แสดงว่ามื้อนี้ก็น่าจะแล้วแล้วนี่เนาะ
เพราะว่าอีกห้องทั้งเพื่อนครัวก็ถือว่าพ่อเลยเนาะน้องหลานเนาะเพราะว่าเดือแท้ห้องเดียว
โดย
อืมโดยโดย
ดีแล้วจะหน่อยกันแล้วแหละดีอกดีใจว่าน้องละสิได้มีห้องเป็นของตัวเองเนี่ยเนาะมีห้องหลอกห้องน้ำก็ถือว่าสะดวกสบายไปอีกแบบหนึงเนาะน้องละเนาะเพราะว่าเพื่อนหลอกเพื่อนครัวก็โอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำหันกับเวลาฝนตกฝนดินก็ถือว่าบ่ยากบ่ลำบาก
โดย อืมโดย
เฮ็ดติดกันเลยบ่
แม่นเนาะน้องอุทัย
โอ้
โดย
สบายแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
อาโตห้องน้ำห้องครัวแล้วก็
แม่นก็
ติดกันเลย
แม่นเพราะว่าหากสิบ่ได้ยากเวลาฝนตกเนาะทางน้องเพิ่นก็สิออกมาที่แหละแถวที่แหละเนาะอันนี้ก็ใครแน่ถ้ามีห้องโลกห้องน้ำก็ถือว่าเข้าในบ้านเลย
อืม อ๋อ เพราะว่าสิฮอดยามฝนแล้วเนาะ
แม่น
ยามฝนนี่โอ้ค่อนข้างว่าลำบากหลายเนาะยามฝนเนาะเวลาไปมาโอ๊ยบ่อยากคิด
แม่น
ถ้าฝนตกกลางวันตอนนั้นยังน้อยแล่น
สภาพตอนหนัก
แล่นดิน
แล่นเล่นน้ำ
ป๊า
น้ำมันไหล
กับไผนะกับน้องรันบ่
กับหมู่แถวนี้แหละ
อืม
แล้วก็
อืม
ตอนนี้เด้จ้ะน้องละตอนนี้เด้
ไปโต่งเอานะ บ่ ฝนมันบ่ตก
ลงโอ่ง ลงโอ่งอย่างเดียวเลย
ฝนบ่ตก
เล่นน้ำในโอ่งเด้อเนาะ
ฝนบ่ตก
ยามร้อนน่ะมีแต่ไปเล่นน้ำหนองแหละมันเย็น
อืม น้องสิได้นะ
แถวนี้น่ะ
โอ้
อย่าบอกได้ว่าน้องที่เฮาไป
ใกล้ใกล้
อันที่เจ้าไปแข่งกุ้งนะแม่นบ่
บ่ หัวหนองพู้น
มาน้องนั่นนะเลิกแท้ได้นะ
เป็นหนองรวมบ่หรือหนองหยัง
หนองรวมมันก็บ่ลึกปานใด
อืม
แบบน้องกับเจ้าเนาะ อ้าวตอนน้ำตอนน้ำได้เด้ก็ต้องเลิกแล้วเนาะ
น้ำหลายเราก็เล่นแถวตื้นตื้น
บกแล้วบ่เดี๋ยวนี้เนาะน้องละ
มันก็คือเก่าบ่ได้บกล่ะ
อืมไปแข่งกุ้งช่องสิมีแท้น้องละบ่ได้ลองไปเบิ่งเนาะ
แฮ่งบ่มีมันบกเขาแฮ่งสอนหลาย
อืม
บ่ได้ไปบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ไป
อื
เพิ่นบ่ได้คอยไปได้เพิ่น
ม
ไปก็บ่มี
บ่ว่าง
โอ้บ่มีแล้วก็บ่ได้ค่อยไปเนาะ
แม่นเฮ็ด เฮ็ดของอยู่ของกินให้ทั้งสอันอ้ายช่างเพิ่นเนาะ
อืม
ทางน้องก็อาจจะบ่ว่างแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหยังสู่อั่นอ้ายช่างเพิ่นกินน้องล่ะ
ลาบซี้นกับต้ม
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
ขัวกุดจี้เนาะน้องหลาเนาะ
เว้ามา
ของ
โดย
ได้หิวข้าวเลย
บ้านนอกบ้านนาเฮาตำแจ่วแน่โอ้ยเนาะ
โดย เว้ามาได้โอ๊ยเอื้อยก็อยากข้าวนำเนาะ
จับกินหลิ้นแฮ่งแซ่บ
แม่นแกงใส่หน่อไม้เนาะ
กำมือ กำใส่มือแล้วก็แล่นไปหลิ้นเราตอนยังน้อย
แม่นบ่ พุ่นน่ะ
แกงหน่อไม้แน่บ่น้องหละแกงใส่หน่อไม้
โดย แกงใส่หน่อไม้น้ำมัน
ใส่เฮ็ดหยังมัน
แซ่บเลย
ใส่เห็ดขาวหรือว่าเห็ดหยังก็ได้
เห็ดขาว เห็ดบดเนาะ
อืมน้องหลานได้ไปหาเห็ดบดอยู่บ่นี่
แถวนี้บ่มี
โอ
ก็เจ้าหาได้เนาะน้องหลานเนาะ
้ ได้ยินข่าวว่าทางบ้านเนาะเห็ดปวกเนาะทางสามมุกดาวันก็ยังบ่ได้ไปหาจักเทื่อทางพี่เห็นเพิ่นเอามาอยู่บ่น้องน่ะ
แถวนี้น่ะยังบ่มีไผได้
เออ
เดี๋ยวก็ออกแล้วนี่เพราะว่าฝนตกทางนี้ฝนตกแห้งได้มื้อน่ะสองสาม
น่า
อันน่ะ
เทื่อเลย
สิออกทางนำหลัง
เพราะว่าอยู่บริเวณนี้ก็มีแต่ป่าทุกคนเลยเนาะ
ใครดอกชำเจ้าฮู้จักเบิ่งเบิ่งใดที่เฮ็ดปวกมักออกเจ้าก็
พู้นน่ะ
ถ้ามันออกเราไปทางนั้นก็ ไปตอนเช้าถ้าว่ามันถูกหม้องมันได้ก็มา
อืมแถวนี้ได้ฉันน้องละเจ้าบ่ฮู้แบบ
อืม
มีอยู่
ถิ่นที่เฮ็ดปวกออกบ่
ทางสามมุกดาวันว่าเห็ดปวกคือสิออกหลายแท้บ่นี่น้องล่ะเพราะว่ามีแต่ป่าบ้าน
รู้
แม่น
น้องอุทัยอะเนาะ
แม่น
ก็มีอยู่
อืม
ส่วนหลายเขามักไปหาทางพู้นมันออกหลายเป็นหมู่ใหญ่
อืมอย่าขายเบิดเด้อน้องละจงไว้ให้เอื้อยเมื่อแกงแหน่
อืมชื่อบ่
โดยถ้าได้
น้องอุทัยเพิ่นแบบใจดีเพิ่นให้ซื่อๆก็
โอ้
นั่นเนาะน้องอุทัยเนาะอืม
โดย
อ
หยือกเนาะถ้ามีก็เอื้อยก็ชื่อๆหั้นแหละ
ม ซื้อมาแกงเนาะเพราะว่าทางเราก็บ่ค่อยได้ไปหาเนาะ
แม่น แม่น
มีแต่หาเวลาไปเวียก
แม่นบ่ค่อยว่างแหน่
บ่พื้นว่าคันสิไปก็จักอยู่สิใดเนาะดงป่าพงพนาก็จักอยู่เขตใดแท้อยู่ใต้สุดของอันนั้นพู้นเนาะโอ้ย
แม่น มันไกลแล้วสาวละวันเอ้ย
ซั่วเราสิไปฮอดป่าฮอดดงก็ผู้อยู่ใกล้น่ะเขาเอาเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าคือว่าแหละเรือนชานก็ไกลกับป่ากับดงบ่คืออยู่บ้านน้องอุทัยเนาะแบบโอ้ย
ติดเลยเนาะพุ่นอยากกินมักมี่ก็สบายเนาะเข้าไปนี่ก็โอ้ยสองสามต้นถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องอุทัยหรือว่าหมักไผ่หมักแงวบ่เนาะน้องละยังมี
บริเวณนี้ก็มีแต่ป่า โดย
โดย
อยู่บ่หมักไผ่แบบ
อันนี้
ตัวที่แซ่บแน่น้องละ
อันนั้นบ่ซะนี่
ก็บ่มี ก็คนเอาไปกินหลาย
เขาจะเอาไปขายเนาะ
อืม
มื้อนั้นเอื้อยก็มาพอดีทันตอน
แม่น
ช่วงของเพิ่นเบิดนะขึ้นไปเล่มเอาให้ทั้งอันน้องเพิ่นขึ้นให้เพิ่นก็ขึ้นเก่งได้ล่ะ
อืม เบิดแล้วบ่ซะเดี๋ยวนี้นะ
หมู่เจ้าบ่นะเอื้อยเจ้าบ่
เอื้อย
อืมขึ้นเก่ง ขึ้น โอ้ยไวช่ำเอื้อยว่า ขึ้นบ่ได้ได้อเอื้อยถ้าเพิ่นบ่ขึ้นเอาให้ย้านบ่ได้กินมื้อน่ะ
โอ้เจ้าก็ไปนำเพิ่นบ่
ไปได้เพิ่นชวนไปเนาะ
โอ้บัดนี้หาเบิดแล้วบ่บัดนี้นะ
เบิดแล้วมีแต่
โอ้
ก็ยังบ่ฮู้แหล้วบางต้นเพิ่นก็อาจจะยังบ่น้องล่ะ เจ้าฮู้จักบ่
เราก็บ่รู้หลาย
อืมเอ้ายันว่าถิ่นเจ้า
เราบ่ได้สู่ไปไกล หาแต่แถวใกล้ใกล้
อื ม
อื
บ่ก็ใกล้แถวนี่
ม
ก็มีสองสามต้น
อืม
มะแงวเด้อซะยังอยู่บ่มะแงว
ยังอยู่
โต
อ๋อ
โตที่แบบบ่สมอะไรน้องล่ะมีบ่
เราก็แถวนี้มันมีแต่ต้นส้ม
อืม
มีแต่ต้นส้มเนาะอืม
ต้นหวานน่ะหายาก
ต้องเอามา ต้องเอามากินนะซั่วเนาะต้องซั่ว
อืมชั่ว
กินแจ่ว
ชั่วกินได้ก็บ่ได้เด้น้องน้องอุทัยเนาะอันตรายอีกเด้นี่อะ
ย้าน <laughs> บ่อยากคิดสภาพเลยเนาะอื
แม่นแม่น
ม
ตั้งแต่เช้านี่เฮ็ดหยังแน่น้องละหึ
ล้างถ้วยมาแล้วก็เฮ็ดกิน อีแม่มาแต่ตลาด
หืมมื้อนี้เจ้าไปตลาด
บ่ น้าบ่าวกับแม่ไป
โอ้เพิ่นไปซื้อหยังแน่ซื้อซีนมาลาบมันบ่
เพิ่นไปซื้อซี้น โดย
อืม แต่เช้าพุ่นกินข้าวกับหยังฉันน้องละ
กินลวกผัก
ยกผัก
ว้าว
จำแจ่วบ่อืม
โดย
แซ่บเลยเนาะโดผักจำแจ่ว
แต่ รับซีนนี่เอาไว้ลาบตอนเที่ยงอันบ่
แม่น
อืมแล้วก็ต้มซีนเนาะอืมใบชูอะช่างเพิ่นกินน้ำมันแหละเนาะน้องดาเนาะ
อืม
โดย
คืออ่าคนในเฮือนเฮานี่กินหยังก็ได้เนาะจำแจวลวกผักเนื้อหนึ่งผักก็ได้เนาะน้องละ
แต่สร้างนี่ต้องให้กินอาหารดีๆแห
โดย
แมน
น่หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เรา
แมน
ก็สิพาเพิ่นกินจ้ำแจ่วก็โอ้ <laughs> บ่อันนั้นแหละเนาะคันว่ามีแจ่วก็ต้องมีอาหารดีๆแหน่เนาะ
แมนไม่ว่าป้าปนกันเนาะ
โดย
อืม
มีแต่อันน่ะแจ่วกับนึ่งผักก็คือว่าหั้นแหละเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหนักเนาะ
อืม แม่นให้ผมเจ้าบ่ได้ไปยืดไปหยังบ่น้องล่ะ
บ่
บ่มีเวลาบ่
บ่มีเวลา
อืม
อืม
ยาวขึ้นมาอีกเด้คุณ
ผมหลายเนาะ
แม่นผมน้องก็บ่ค่อยตรงเนาะ
ผมหลายหั้นแต่บ่ค่อยตรง
ลองจับเบิ่งดูน้องล่ะ อืมไผอะ
ป๊าเต็มกำมือ
โอ้ผมน้องเพิ่นก็บ่ค่อยตรงต้องไปยืดได้นี่
เราว่ามันบางแล้ว
อันนี้บางนะบ่นี่
อันนี้บาง ป๊า
ผมเจ้าโลกได้น้องล่ะ
ส่ำผม ส่ำผมอันสาวมุกดาวันสอง
แม่นถ้าถ้าว่าเจ้าไปยืดนี่ประมาณเท่าไหร่ชาวลาวันน้องผมน้องอุทัย
ก็คือว่าหั้นแหละเนาะอันน่ะผมเพิ่นหลายก็ประมาณ2,000พู้นแหละสาวบัว
สองพันปลายพุ่นนะเนาะ
โดย
สองพัน
เราไปรีดแล้วเรามากำเบิ่งก็ยังส่ำเก่า
อืม
อื ม
บ่ บ่ไปยังใด
บ่ผมเจ้าแบบผมเจ้าโลกไหนทว่าเจ้าไปตัดให้มันสั้นชื่อ
คันน้องหล้าไปยืดมานี่โอ้
น้ำยาดีๆเนาะ
แฮ่งสิงามเลย
เป็น
เพราะว่าผมน้องเพิ่นสีดำอยู่แล้วเดะ
สองพันผู้ได้นี่ ถ้าแบบน้ำยาที่แบบถึงแน่กะพันปลายเนาะ
1,500
พันหาบ่
แต่เราก็คือว่าหั้นแหละคันได้เฮ็ดก็อยากเอาของดีๆเนาะเพราะว่าคันอันน่ะเอาของบ่ดีก็แบบว่าผมเราเดะมันเสียเดะ
แมน ผมเชียร์บ่
โดยต่อไปหั้นมันแบบผมแตกเดะปลายแตก
โอ้ย
อืม
แบบคือผมเอื้อยได้สะน้องละเอ้ย
โดย คือทางสมุกดาวันก็ยืดยืดตลอดเลยเนาะ <coughs> ปีละเทื่อปลายผมแตกซะบ่
อืม ไปผมเตะ
อืมข้อยว่าบ่อยากยืดของแพงเดะบ่มีเงิน
โอ้
ปลายผมแตกเสียเลยเนาะ
แบบนี้ก็เป็นเนาะ
โดยเสียได้
ถ้าโตะถึกนี่มันสิเสียบ่
ก็เสียได้มันก็อ่าบ่คักคือของแท้แหล้วเนาะ
อืม
แต่คือว่าแล้วเราบ่มีเงินเราผัดเอออะอย่ามันจั่งซี้นะ
อืมพังไว้เด้อน้องอันอุทัยเอ้ย
ข้อย ผมน้องคันบ่เคยยืดน่ะต้องไปเอาอันตัวของแท้โลดน้องหล่ะบ่ต้องไปยืดหรอกราคาอันนี้นะต้องยืดของแท้เลยเพราะว่าเสียดายผม
อืม ก็หากะฮู้ได้นี่
เสียดายผม
ถ้าโตถึกๆแน่ก็ผมเฮาเฮ็ดเฮ็ดให้ผมเฮาเสียเนาะ
แม่นก็ยืดมาก็ต้องบำรุงอีกเด้บาดนี้
อืม บำรุงอีก
โดยซื้อพวกคาราตอกคาราตินมามาอีกเด้บาดนี้
อ่าพังไว้เด้อน้องอุทัยไข่ดอกผมน้องเพิ่นดกผมลำงามเลยเนาะ
อืม งามเบิดทั้งคิ้วทั้งตา
เจ้าเคยย้อมผมอยู่บ่น้องละ ยังบ่เคยดีแล้วเวลาไปยืดผมกะเนาะก็เจ้าแบบ
อืม
เราบ่ได้ย้อม
แม่นๆปล่อย
อืม
มีแต่เราอาบน้ำ
ธรรมชาติเนาะ
ดีแล้วน้องละ
เราลงอาบน้ำหนอง เรามัดผมแล้วก็บ่ได้แก้มันแล้วก็ผมมันก็แดงปลาย
เอื้อยอยากถามว่าอันเจ้าปัดขนตาบ่น้องล่ะ
อืม
บ่
ผู้
เออปั่นให้เอื้อยหน่อยกว่าทั้งคิ้วทั้งขนตาจะดกถิ่มมาให้เอื้อยแหน่
ผู้ สีลำเนาะงามยาวแล้วนี่
เอื้อยเราคือสะออนแท้คิ้วโก่งขนตางอนเนาะอิหยังคือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ
อืม โอ้
งามเด้ทุกคนเนาะ
เฮ็ดแบบธรรมชาติเฮานี่แหละ เพราะว่าเฮากับแบบบ่แม่นแบบคนที่แบบอยู่ในเมืองหรือว่าเฮ็ดเวียกงานแบบนั้นเนาะ
อืม เลย
อือ
ก็
แบบเฮาแบบมีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่า
เจ้าอันน่ะ
ไปหาแบบนี้นะ
สังเกตเบิ่งเด้สะบวยเบิ่งแหน่น่ะอันนั้นขนตาน้องน่ะคืออันปัดนี่แหละ
แม่นแม่น
ดำขนตางอนเนาะแต่ความจริงเนี่ยขนตาธรรมชาติเด้ทุกคนเลยเนาะ
แม่น
คิ้วก็โก่งงามซ้ำ
แต่กี้มันก็ยาว
อืม
ยาวกว่านี้บ่
เราตัดออก มันแหย่ตาเรา
เอ้า
มันแย่ตา
คือบ่ดึกถิ่มมาให้เอื้อยแหน่เอื้อยโดนขนตาหลอนมาก๊อกอยู่เนาะ
ตอนยังน้อย ตอนยังน้อยน่ะมันอันนั้นมันจนงอแล้วเรามัน
อ
อืม
มันหล่นมาแล้วมันก็เข้าตาเรา
ืม อ
พอ
เราก็ตัดออก
า
ก็
ทางเอื้อยเดี๋ยวจนว่าสิไปต่อขนตาปลอแล้วบ่มีขนตา
เนาะคือว่าแต่ผมน้องก็รกเนาะผมน้องรกหรือว่าผมลำงามได้ล่ะ
โดย โดย
อืมให้นี่ไผก็ยากินเบิดแล้วบ่หมักหมี่นี่
เกรงใจบ่ไผกะ
อืมยอมือเฮือนเนาะนี่ มีได้นี่
ติดใส่ถุง
ลูกหลานกินแม่นลูกหลานเพิ่นมักกินนะ
โดย
อ่าเนาะ
อืมอันนี้หันเจ้าปลูกเอาเองเลยบ่อันนี้น้องล่ะหรือว่ามันเกิดธรรมชาติบ่
บ่ เกิดธรรมชาติ
เกิดธรรมชาติ
โอ้โดย
ดีแล้วเนาะเพราะว่าแถวนี้แบบใกล้แบบป่าแน่แบบเกิดธรรมชาติก็ดีคือกัน
โดย โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้น่ะ ต้นหมกมี่แม่นบ่น้องล่ะแม่นบ่น่ะ
โดย
โอ้
คักได้ซะเนาะ
โดย มีต้นหมกมี่ใกล้เฮือนคักแน่เนาะ
แม่น
อ้าบ้านเอื้อยโดดโอ้ยบ่มีบ่แม่นบ้านเอื้อยบ่มีเนาะเฮือนเอื้อย <laughs> เฮือนเอื้อยนี่แหละบ่มีเนาะเพราะว่าอันหญิงแม่เพิ่นปลูกก็ยังน้อยอยู่ก็โอ้จักยามใดแหละสิได้กิน
อืม โลไหนเนาะ
โดย โอ้สามมุกดาวันตั้งใจเด้ว่าเมื่อนี่สามมุกดาวันน่ะสิซื้ออันนั้นเมื่อเด้นี่ซื้อหมักมี่มากินกับข้าวอะ
ชื่อหยัง อืม
อยากได้สะบัวคิดอยากหมักมี่กับข้าว
บ่ อ๋ออย่างนี้ต้องตัดได้นี่ตัดคนละครึ่งเลยจ้ะ
อืม ส่วน
เด้อ
แบ่งครึ่งวะ
แมน
แบ่งครึ่งวะ
แบ่งครึ่งได้เฮ้ยบ่ไล่ได้เฮ้ยเนาะ
บ่ได้เหรอโอ้ยแบ่งก็แบ่งเนาะ
แมน สาบัวก็อยากไล่คือกันเนาะน้องอุทัย
เมื่อกินกับข้าว
เมื่อให้ลูกให้หลานแหน่กิน
สามมุกดาวันน่ะอยากกินกับข้าวสามมุกดา
เนาะน้องอุทัยเนาะ
เราเซา
วัน
เราเป็นกระเพาะอันนั้น
แซ่บเด้
อืม
เรากินแล้วเราเซาแล้วเราไปกินอีกก็เป็นขึ้นอีก
อืม โอ้มันแน่นบ่น้องล่ะมันเจ็บบ่
จุกได้เนาะ
แม่น
อ
มันแน่นแต่หากตลอด
ื มเจ้าต้องคาร่ำเด้อน้องล่ะเพราะว่าเจ้าเป็นกระเพาะ
ดีแหละเจ้าต้องหยุด แมนแมน
ต้องคาร่ำคาร่ำแนวกินขนาดเลย
เห็นหมู่กินแล้วก็อยาก
อดเอาแล้วเฮ้ย
ต้องอดเอาได้ได้กินยาอยู่บ่ล่ะ
กิน
อืมคันเจ้าเป็นกระเพาะแล้วก็หนึ่งมาคาร่ำแล้วก็ต้องอันน่ะกินยาตลอดเด้อเด้อพยายามอย่าไปกินของเผ็ดของอันนั้นเนาะแนวอ่ามันพิษแบบถ้าสมมุติว่ามันคืนขึ้นมานี่โอ
อืม
ถ้าพิษน่ะเป็นพิษอันนี้แรง
้ยลำบากแท้ๆน้องหลาย บัดมันแน่นขึ้นมานี่โอ้ยหายใจจนบ่อยากออกพู้นแหล้วเนาะอีหลีดอหลายกระเพาะน่ะ
บอกน้องอุทัยนี่ เฮ็ดแบบธรรมชาตินี่แหละเนาะน้องอุทัยเนาะเราบ่ต้องไปตกแต่งมากมายเนาะ
นางน่ะ เป็นคนงามธรรมชาติ
เพราะว่าเจ้าแม่นเจ้านี่งามอยู่
อืม
งามตามบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละเนาะเพราะว่าเราต้องหาพื้น
โดย งามแบบธรรมชาติ
หรือว่าไปหาของอยู่ของกินเนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขุดเหล็ก หาเงินซื้อข้าว
โดย
ยังชื่ออยู่บ่ข้าวจ้ะ
ก็บ่ได้ซื้อ
อืมเพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นชื่อให้บ่เดียน
อืม
โดย
อืมดีแล้วน้องละ
ยังหลายอยู่บ่
ก็ยังอยู่สอบหนึ่ง
อืมสอบหนึ่งนี่น้องหล้ากินได้จักมื้อนี่ทาง
อืม
เป็นเดือน
ครอบครัวนี่ เป็นเดือนเนาะโอ้ก็ธรรมดาเนาะก็บ่เปลือง
โดย
แม่น
ปานใดก็ธรรมดาเป็นเดือน สอบหนึ่งกับ
อืม
50โลเนาะอืมก็โอเคอยู่ก็ธรรมดาอยู่
แม่น
อืม
อ่ะสิให้ทั้งน้องอุทัยเพิ่นนั่งดิ่นอยู่นี่แหละเนาะทางเอื้อยก็สิได้พู้นแหละ ไปเบิ่งชาวไร่
อะโอเคเนาะก็คือทางเอื้อยก็สิให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนเนาะน้องหล้า <laughs> ก็เบิ่งน้องเพิ่นก็ทรงสิเมื่อยมื้อนี้เนาะเพราะว่าเวียกงานก็หลายเนาะน้องหล้าเฮ็ดเวียกแต่เช้า
โดย
จนฮอดตอนนี้เนาะ <laughs> ทั้งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นนี่แหน่เนาะก็มีแต่น้องผู้เดียวทุกคนเลยอะทางเอื้อยก็สิให้ทางน้องหล้าพักผ่อนเด้อน้องหล้าเด้อ
โดย
โดยอ้าวสำบายดีเด้อ
สบายด
โดย
ี
ขอบใจเด้อเอามังมีมาให้เอื้อยกิน ขอบ
บ่เป็นหยัง
โดยขอบใจหลายๆเนาะโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือทางสามมุกดาวันก็สิให้ทางอาณาโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือทางสามมุกตะวันก็สิให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าจนฮอดปัจจุบันอ่าจนฮอดตอนเที่ยงเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้พักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้สั่งกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าทางสาวมุกดาวันเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ โดยท้ายนี้สมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี